กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ ด้านความถนัดและความสนใจสู่ศตวรรษที่ 21 เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตมีอาชีพ มีงานทำ น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนหนองกุงวิทยา เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาทักษะอาชีพ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของนักเรียน จึงได้น้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้าน หนึ่งนักเรียน หนึ่งอาชีพ มีงานทำ มีอาชีพ สู่การปฏิบัติ โดยดำเนินการพัฒนาทักษะอาชีพในโรงเรียน เพื่อจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน เกิดทักษะอาชีพในการดำเนินชีวิต โดยจัดทำหลักสูตรทักษะอาชีพ และมีการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ที่ได้สู่ชุมชน ซึ่งเป็นการเรียนรู้สานสัมพันธ์ บ้าน วัด โรงเรียน ผลงานนี้มีจุดประสงค์คือ 1. เพื่อจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับนักเรียนโรงเรียนหนองกุงวิทยา โดยบูรณาการหลักสูตรสถานศึกษาและโครงการต้านทุจริต 2. เพื่อพัฒนาให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถในการสร้างองค์ความรู้ มีทักษะชีวิต และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พร้อมสู่การดำเนินชีวิตในศตวรรษที่ 21 3. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมตามความถนัดและความสนใจอย่างมีความสุข จากการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง 4. ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้และทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ สนับสนุนการสร้างงานและอาชีพให้กับนักเรียนและครอบครัว โดยมีกระบวนการผลิตผลงานตามโฟลว์ชาร์ต ดังนี้ มีการน้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 และทักษะในศตวรรษที่ 21 สู่การปฏิบัติ ศึกษาปัญหา ความต้องการของนักเรียน บริบทของโรงเรียน ชุมชน สู่การทำแผนงาน โครงการ และหลักสูตรทักษะอาชีพ ด้วยกระบวนการเรียนรู้ Happy Model และวงจร PDCA เมื่อบรรลุเป้าหมายจะส่งผลให้นักเรียนมีงานทำ มีอาชีพ มีการเผยแพร่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสรุปผลการดำเนินงาน โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานคือ 1. สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับบุคลากรทุกฝ่าย 2. มีการกำหนดแนวทางในการดำเนินงาน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในอนาคต 3. เน้นการพัฒนาศักยภาพของคนให้สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรม 4. มีการทำงานเป็นทีมเพื่อสร้างคุณค่าให้กับโรงเรียน ชุมชน ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ จากการผลิตผลงาน มีผลการดำเนินงานคือ ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนมีความรู้ความสามารถ มีทักษะจำเป็นในการทำงานด้านอาชีพ โดยมีกระบวนการทำงานเป็นทีม การมีส่วนร่วม นำไปสู่ความสำเร็จของผู้เรียน ทั้งด้านการทำงาน และการดำเนินชีวิต โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ที่พร้อมสำหรับการพัฒนาทักษะอาชีพ และการมีงานทำ ชุมชนมีเครือข่ายในการทำงานที่เข้มแข็ง ทำงานร่วมกันอย่างกัลยาณมิตร การให้ที่ดี นอกจากจะให้ความรู้ นั่นก็คือการให้อาชีพ หนึ่งนักเรียน หนึ่งอาชีพ มีงานทำ มีอาชีพ